สวัสดีครับกับช่องของสุดเดชนะฮะวันนี้เรามาแกะของกันต่อนะฮะสำหรับสาย gaming เกมเมอร์นะฮะสำหรับ คนที่หาคีย์บอร์ดแบบว่าแบบทนๆเลยหนักๆเพราะผมจริงๆผมต้องบอกว่าผมก็เป็นคนที่เล่นเกมเหมือนกันนะเล่นเกมหนักๆเหมือนกันที่แบบต้องกดคีย์บอร์ดเยอะๆแล้วก็ใช้คีย์บอร์ดมาหลายตัวเปลี่ยนมาเยอะเลยครับมีทั้งยี่ห้ออะไรนูโบมีเอ่อ พวกของซูนามิพวกอะไรเนี่ยมัน แล้วก็มีอะไรที่มันแพงๆผมจำไม่ได้ละมันค่อนข้างจะเยอะเลยวันนี้ก็เลยแบบ อยากจะมาหาคีย์บอร์ดที่มันแบบประจบใช้งานได้สัก นานๆประมาณนั้น <laughs> เพราะว่าหลายๆคนผมว่ามัน เสียน้อยเสียยากเนาะเหมือนกับเราแบบเราอยากจะ ใช้แค่ ถูกๆไว้ก่อนประมาณนั้นคิดว่า สองสามร้อย ก็พอแล้วจริงๆนะประมาณนั้น ก็เลยเจอที่ตัวนี้นะฮะเป็นของ Logitech นะฮะ Logitech Gaming นะฮะ Logitech Gaming มองเห็นไหมนะฮะ ตัวนี้เป็นรุ่นนะฮะ จี สองหนึ่งสาม นะฮะเป็นมีไฟด้วย มีไฟ อยู่ในตัวแต่ว่าทุกอันเดี๋ยวนี้คีย์บอร์ดก็มีไฟหมดแหละ <laughs> มีมีไฟหมดแล้วเดี๋ยวเราแกะดูกันเลยแล้วกัน ตัวตัวนี้ประกัน Synnex ด้วยนะฮะประกัน Synnex มีปัญหา แต่ก็ไม่แน่ใจว่าเขาประกันน่าจะประกันหนึ่งปีเปล่า หรือว่ายังไงเนี่ย ปี warranty เดี๋ยวแกะดูเลยว่า หน้าตาเป็นอย่างไรนะสำหรับสาย gaming แต่ว่าอยากจะจบนะอยากจะจบคือเล่นแล้ว มันไม่เสียง่าย <laughs> บางทีแบบ ผมก็กินน้ำกินอะไรบ้างอะมันก็หกใส่ตัว รุ่นก่อนนี้เขาบอกว่ากันน้ำก็ ไม่เห็นกันได้สักอัน <laughs> เผลอทำน้ำหกใส่ก็เรียบร้อยหมดนะฮะไม่ไม่มีอันไหนที่แบบว่ากันน้ำได้จริงๆนะพังหมดทุกอัน แต่ว่าก็ไม่ได้พังในในครั้งแรกนะเหมือนกับว่าโดนน้ำไปแล้วก็เช็ดออกมันก็ยังใช้งานปกติพอแบบสัก นานไปเราอาจจะแบบเช็ดมันไม่ได้มันไม่หมดนะ เข้ามาข้างในเป็นอย่างนี้ จริงๆผมไม่ค่อยชอบคีย์บอร์ดที่มันลอยๆเท่าไหร่นะฮะ ที่แบบตัวหนังสือตัวพิมพ์มันลอยๆอ่ะมัน เราเราชินกับตัวที่มันแบบ แนบๆแน่นๆแต่เขาบอกว่าถ้ามันเป็น gaming มันต้องแบบ ลักษณะเหมือนปุ่มกดที่แบบป๊อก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 หน่อยประมาณนั้นนะ ขอดึงออกก่อนนะ ตัวนี้ข้างใน ก็มี มีสติกเกอร์ตัว G ให้ด้วยนะฮะสำหรับ Logitech เขาก็จะเป็นโลโก้ประมาณนี้ L มันเป็น L อ่าอะไรอ่ะมันเป็นเหมือนโลโก้ของเขาอะนะประมาณนั้น นี่เลยนะฮะ ก็แพ็กเกจมา ดีดีอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าที่มันก็พันกว่าบาทนะประมาณที่ที่ซื้อมาก็ประมาณพันสองนะ บางอยู่ฮะไม่ใช่ว่าหนามากแต่ว่า ตัวอื่นที่ผมเคยซื้อมามันเป็นเหล็กแต่ว่าก็ บอกว่ากันน้ำได้ก็เหมือนกันฮะเป็นเหมือนกันเลยกันน้ำได้เคยแล้วก็เผลอทำน้ำหกใส่ อยู่ได้อีกสักอาทิตย์หนึ่งก็เรียบร้อย <laughs> เหมือนกันอ่ะเป็นอย่างนี้ ก็คือมันยาวตกออกมาฮะเหมือนเป็นที่พักมือได้ประมาณนี้ อ่ะปุ่มนี้ต้องบอกเลยว่า มีความแตกต่างนะฮะมีความแตกต่างคือตอนนี้ใช้ Noble อยู่นะฮะตัวนี้ มันมีไฟ ปิดไฟได้เปิดไฟได้แค่นั้นมีแค่นี้นะฮะไม่มีอะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้แต่เนี่ย มี option อะไรมากมายนะฮะมีปุ่มเปิดปิดเอ่อปุ่มเปิดเสียง ลดเสียงเร่งเสียงแล้วก็ พวก skip พวกอะไรอย่างเงี้ยฮะเลื่อนเพลงเลื่อนอะไรได้หยุดหรือ pause หรือ ปุ่ม mute อ่ามีเป็นแบบว่า สไตล์ control แบบตัวนี้ได้นะฮะ control แบบเกม control นะฮะแล้วก็มีเปิดไฟตรงนี้ ปรับแสงรุ่นอื่นก็ปุ่มก็ปกตินะฮะมันปุ่มก็ถ้าบอกแล้วมันจะมีความเอียงอยู่หน่อยนะฮะ มันมีความเอียงลาดเอียงออกมาอย่างนี้นะฮะ มันจะไม่ตรงเลยซะทีเดียวคีย์บอร์ดอื่นๆผมว่ามันตรงกว่าอันนี้มันมีความโค้งๆหน่อยนะฮะสำหรับ เนี่ย ตัวปุ่มกดอ่ะมันมีเป็นเนินๆขึ้นมานิดนึงนะอันเนี้ย ก็มีโลโก้ที่เป็น G เหมือนเดิม ด้านหลังก็ ก็บอกพวกไฟต่างๆนะแล้วก็มีตัว นี่เปิดขึ้นมา ขาตั้ง อยู่สองอันนะฮะ ตัวก็เป็นพลาสติกน่าจะเป็นพลาสติกเกรดดีมากเหมือนกันนะฮะนี่ ไม่ไม่ไม่นั่นแต่นี่กันน้ำแน่นอนอยู่แล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะเอาลองเอาน้ำใส่อีกเฮ้ยไม่ไม่ควรไม่ควรฮะเดี๋ยวเรามาเสียบดูกันว่าหน้าตาออกมามันจะเป็นยังไงนะฮะอ่ะสายก็เป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ปกตินะฮะ ก็มีโลโก้ของ Logitech เหมือนเดิม นี่ หน้าตาดีอยู่นะฮะ รุ่น จี สองหนึ่งสาม นะฮะใครหา มาเดี๋ยวลองมาเสียบกันดู ว่า จะเปลี่ยนตัวเก่าของ Noble เป็นยังไง มา โอเคฮะนี่ฮะก็เสียบเข้าไปอันนี้ต้องปิดไฟให้เห็นจะได้เห็นไฟเยอะๆไฟมันจะสลับไปสลับมาตลอดเวลานะฮะจะวิ่งเองอันนี้อัตโนมัติจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆอันนี้ถ้าเรายังไม่กดอะไรนะเดี๋ยวถ้าเราลองกด คือปิด อ๋อเขามีแค่ปิดกับเปิดฮะ หรือยังไง ไม่แน่ใจเรื่องการเซต มีแค่ปิดกับเปิด ตอนนี้ แสงมันจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะฮะประมาณนี้ แต่ว่า ขึ้นที่ตัวหนังสือมันจะไม่เหมือนที่ คีย์บอร์ดอื่นๆนะคีย์บอร์ดอื่นๆมันก็จะมีแสงอยู่ข้างล่างใช่ไหมฮะแต่นี้เขาขึ้นที่ตัวหนังสือหมดเลยฮะที่หัวมันนะประมาณนี้ อ่าเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆก็โอเคนะแบบนี้มันผมไม่รู้ว่าเดี๋ยวมันอาจจะมีเซตอะไรมากกว่านี้หรือเปล่า โอเคเดี๋ยวเปิดไฟก่อน เพราะว่าเออมันก็ไม่มันมีคู่มืออยู่แต่ยังไม่ได้อ่านดูว่ามันเป็นยังไง จะจะลกนิดหนึ่ง มีเปล่าใช่คู่มือหรือเปล่า อ๋อเป็นแบบเหมือนใบ warranty เฉยๆนะฮะไม่เป็นคู่มือแบบ แต่เขาเขียนว่าเป็น อาร์ จี บี อาร์ จี บี คงแบบ เปลี่ยนแสงไปเรื่อยๆแบบนี้หรือเปล่าหรือมันมีปุ่มฟังก์ชันพิเศษอันนี้ไม่ไม่รู้เลย เดี๋ยวลองกด อ๋อมันก็แค่ปิดนะฮะมันแค่ปิดเปิด แค่ปิดเปิด อ่ะแค่ปิดเปิดโอเคไม่ไม่มีอะไรมากกว่านี้ละ อ่าไฟสำหรับไฟผมไม่ซีเรียสอยู่แล้วแต่ปุ่มที่ใช้งานนี้ต้องบอกว่ามันมีความนุ่มมือมากฮะแล้วมันก็มีส่วนโค้งที่ เข้ากับ เข้ากับมือมากกว่านะลูบออกไปแล้วมัน มันแบบ เบามือไปหมดประมาณนั้นนะโอเคสำหรับใครที่หาคีย์บอร์ดอยู่ก็ลองดูตัวนี้นะฮะเป็น รุ่นเอ่อ จี สองหนึ่งสาม อ่า จี สองหนึ่งสาม ของ Logitech นะฮะ Logitech Logitech ก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะเดี๋ยวรอบหน้าเราจะมา แกะอะไรกันอีกก็ยังไงฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับลาไปก่อนครับผมครับสวัสดีครับ